สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชน ทุกคนทุกท่าน เสาร์ที่ 19 สิงหาคม 2023 นะครับ คลิปนี้จะมาเปลี่ยนบรรยากาศมาเปลี่ยนอารมณ์นิดนึง หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วทั้งสัปดาห์ FUD ค่อนข้างเยอะบนตลาด Crypto ชุมชน Crypto เหมือนทหารราบที่แบบเพิ่งปะทะกับข้าศึกนะครับ หลายคนได้รับบาดเจ็บ หลายคนชินกับแผลแล้ว บางคนอยากหนีทหาร เพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาบอกพี่ ถ้าผมหลุดดอย Crypto นะ ผมจะไม่ยุ่งกับ Crypto อีกแล้วไม่เอาแล้วน่าเบื่อนะครับ ก็ว่ากันไป คลิปนี้จะมาตอบคำถามเพื่อนสมาชิกที่เจอผมข้างนอก แล้วถามว่าพี่ทำช่องเกี่ยวกับ Crypto เคอเรนซีเนี่ย พี่ถือ asset อะไรบ้าง พี่ถือ Crypto 100%หรือเปล่านะครับ ก็จะมาตอบแบบ basic basic ไม่มีอะไรวิชาการนะครับ พอร์ตของผมนี่ basic มากๆ ผมมี asset อยู่ 5 พอร์ตนะครับ แน่นอน Crypto เคอเรนซี ทองคำหุ้น อสังหาริมทรัพย์ และพอร์ตเงินสด นะครับ ห้าพอร์ตนี้รวมกัน ไม่ใช่ว่าผมมีเงินมหาศาลนะครับ ถ้ารวมกันถ้าขายหมดเนี่ย เป็นคนไทยที่อยู่ในฐานะปานกลาง แต่ถ้าเปรียบเทียบในช่วง Bitcoin All Time High ช่วงปี 2021 เนี่ย ตอนนั้นชีวิตดีกว่านี้นะครับ ตอนนั้นนึกจะไปกิน MK อยากจะสั่งพิซซ่าได้หมด ตอนนี้ก็หนักมาม่าหน่อยนะครับ มาพูดถึงพอร์ต Crypto เคอเรนซีก่อน Crypto เคอเรนซีเป็นพอร์ตที่ถ้าถามว่าทำไมผมถึงลงทุนกับ Crypto แน่นอนทำช่องเกี่ยวกับ Crypto เคอเรนซีเป็น หรือ Bitcoin เนี่ยนะครับเป็น asset ที่ outperform ทุกอย่างแซงการลงทุน ทุกอย่างนะทั้งหุ้นไทย หุ้น tech หุ้นเทศ ทองคำอสังหาริมทรัพย์ การสะสมสแตมป์การสะสมของเก่าเนี่ย 10 ปีที่ผ่านมา return on investment ของ Bitcoin สูงที่สุด นะครับ และผมเชื่อว่าชนชั้นกลาง ชนชั้นล่าง ถ้าคุณให้เวลาพอกับตลาด Crypto เคอเรนซี5 ปี 7 ปี 10 ปีเนี่ย โอกาสที่จะลืมตาอ้าปากกับ Crypto เคอเรนซี มากกว่าอย่างอื่น นั่นคือความเห็นส่วนตัวนะครับ พอแน่นอนยกตัวอย่างสมมุติวันนี้คุณถือพอร์ต Crypto อยู่ 100,000 บาท กับ ถืออสังหาริมทรัพย์อยู่ 100,000 บาทเนี่ย โอกาสที่ 10 ปีข้างหน้า Crypto บิตคอยจะไป จาก 100,000 บาทเป็นพอร์ตที่ไป 500,000 บาทหรือ 1 ล้านบาทเนี่ยผมว่าสูงกว่าที่ดินมูลค่า 100,000 บาทจะมามีคนตัดถนน 8 เลนหน้าบ้านเราแล้วที่ดินเราจะพุ่ง 10 เท่า100 เท่า เหมือนสมัยก่อนเหมือนยุคแบบนาชาติอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างยากนะครับ อาจจะเป็นไปได้แต่ค่อนข้างยาก นั่นคือเหตุผลที่ลงทุนกับ Crypto นะครับ สองก็คือทองคำนะครับ ก่อนอื่นทองคำผมไม่เทรดทองคำ นะครับ ยกเว้นร้อยวันพันปี ถ้ามีโอกาสจริงๆเนี่ยโอเคอาจจะมีบ้าง แต่ว่า ทองคำเนี่ยผมถือเป็นเหมือนประกันภัยนะครับเหมือน hedge กับ inflation และ hedge กับดอลลาร์นะครับ เพราะถ้า US ดอลลาร์มีปัญหา เกิดวันนี้เดือนนี้ปีนี้ดอลลาร์มีปัญหา ทองคำจะเป็นขาขึ้นซะส่วนใหญ่นะครับดอลลาร์กับทองคำเนี่ยมันเดินสวนกันอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้น ผมถือทองคำเป็นประกันภัยมากกว่านะครับ ส่วนตัวไม่ได้มีเงินพอที่จะไปซื้อทองคำและเก็งกำไร และคิดจะรวยกับทองคำนะครับ ไม่คิดจะรวยกับทองคำอยู่แล้วนะครับ คิดว่า ถ้าเราลืมตาอ้าปากได้น่าจะกับ Crypto มากกว่านะแต่ทองคำเนี่ยคือถือกันธรณีพิโรธนะครับ หลายคนคอมเมนต์เข้ามาบอกพี่อีกไม่นานดอลลาร์จะไปแล้ว อีกไม่นานดอลลาร์จะเป็นกงเต็ก ผมนึกภาพไม่ออกณวันนี้ผมยังนึกภาพไม่ออกว่าดอลลาร์จะไปยังไงนะครับ แต่เชื่อว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้มันมีวันหมดอายุของมัน แต่วันนี้นึกภาพไม่ออก แค่ดอลลาร์มีปัญหามี FUD มีการเทดอลลาร์เนี่ย ผมว่ามันกระทบทุก currency อยู่แล้วนะครับ เพราะดอลลาร์คือ reserve currency ของ ทุกสกุลเงินนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหุ้นนะพอร์ตหุ้นไม่มีอะไรแล้วน่าเบื่อนะครับ สมัยก่อนเคยถือหุ้นมากกว่า Crypto นะครับ ตอนนี้ถือ Crypto มากกว่าหุ้น หุ้น dividend ก็สมัยนี้ก็ ต่อปีเนี่ยได้ปันผลมาก็คงไปกินข้าวนอกบ้านยากนะครับ อสังหาริมทรัพย์แน่นอนนะครับ เป็นคำตอบง่ายๆเลยเหตุผลที่ลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์ เพราะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ภาษาชาวบ้านก็คือ เรามีที่ซุกหัวนอนนะครับ และแน่นอนพอร์ตเงินสด นะพอร์ตเงินสดอาจจะเป็นพอร์ตที่สำคัญที่สุดนะครับพอร์ตเงินสดคือพอร์ตต้นทุนชีวิตของเรานะถ้าไม่มีเงินพอที่จะดำรงชีวิต 6 เดือน 1 ปี หรือ อยู่บนความหนาวเหน็บของดอยสูงๆเนี่ยผมว่า ไม่ควรลงทุนกับอะไรเลยนะครับ นั่นคือความเห็นส่วนตัวนะ ควรจะมีพอร์ตเงินสดเงินฉุกเฉินไว้ก่อนที่จะคิดไปลงทุนกับอะไรนะครับ เหตุผลที่ผม diversify ที่กระจายแล้วกันนะที่กระจายกระจายกระจายเนี่ย เพราะ สมัยเนี้ยมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ ถ้าเราไปคุยกับผู้ใหญ่ที่อายุ 45 ปีขึ้นไป 50 ปีขึ้นไปเนี่ย ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน สมัยเนี้ยความไม่แน่นอนอยู่ในเลเวลที่สูงมากๆ สูงมากๆ ทั้งในเรื่องของการเมืองในเรื่องของการลงทุน ผู้ใหญ่สมัยก่อนเนี่ยนะที่ลงทุนมา 20 ปี 30 40 ปีขึ้นไปเนี่ย เขาจะบอกเลยว่าสมัยก่อนคาดการ cycle ของตลาดได้ง่ายกว่า ทั้งหุ้นทั้งทองคำทั้งอสังหาริมทรัพย์ มันมี cycle ที่ชัดเจนกว่านี้นะครับ แต่สมัยนี้ความไม่แน่นอนบนโลกมัน มันสูงเหลือเกินจนทำให้ หลายอย่างมันคาดเดายากนะครับ ก็ทั้งหมดทุก asset ที่ถือเนี่ย ผมไม่ได้เรียงว่าอะไรเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ บางครั้งบางไตรมาสอาจจะถือตรงนี้มากกว่าตรงนี้ ส่วน Crypto เคอเรนซีเนี่ยหลักๆ คนถามเยอะนะครับ ก็จะเป็น Bitcoin ETH Cardano XRP ที่เหลือก็จะเป็น เหมือนกับมีไว้ประดับพอร์ต เหรียญที่อยู่บน top 20 ของ Coin Market Cap นะครับ เพื่อนๆทางบ้านลงทุนกับอะไรอยู่นะครับ ไม่จำเป็นต้องบอกว่าเท่าไหร่นะครับ ลงทุนมีธุรกิจอะไรแปลกๆ ที่ลงทุนอยู่ และอยากแลกเปลี่ยนมุมมอง หรือ diversify อะไรบ้าง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม